วันนี้แม่สมหวัง ทำเกงขนุน ใส่กระดูกหมูนะคะ ใส่กระดูกหมู ใส่ขนุน เป็นขนุนอ่อนนะคะ อันนี้ก็จะมี น้ำพริกก็จะมีข่า ตะไคร้หอมกระเทียม พริก แล้วก็ส่วนผสมก็จะมีมะเขือเทศ ตื่นเต้นนะ <laughs> แม่สมหวังตื่นเต้น อันนี้ <coughs> แม่สมหวังก็ ปรุงเปื่อยแล้วเนาะ ก็จะใส่ชะอม ใส่น้ำพริกไปแล้วเนาะ ใส่ชะอม ถ้ามีใบชะพูก็ใส่ด้วยเนาะ แต่วันนี้แม่สมหวังไม่ใส่ใบชะพู นี่ใส่น้ำปลานิดนึง เสร็จแล้วก็ชิม เสร็จแล้วก็ชิม ปรากฏว่ามันไม่เผ็ดก็ใส่พริกเติมไปนิดนึง ให้เดือดอีกแป๊บหนึ่ง อร่อย สุดติ่งกระดิ่งแมว แซ่บแซ่บแซ่บ อ้าว ทุกคนทุกคน ลองทำกินกันนะคะ เดี๋ยวแม่สมหวังจะทวนน้ำพริก ก็จะมีข่าตะไคร้ กะปินะคะ ข่าตะไคร้กะปิหอมกระเทียม น้ำพริกแกงที่ปรุงแล้วค่ะ เขาเรียกเกงขนุน สุกแล้วค่ะ ตื่นเต้น